ความสดใส แล้วผู้ชายคนนี้เขาเป็นพลังงานที่ดีให้กับพวกเราจริง
เขาเป็น
ๆแล้วมาด้วยเพลงที่มันชัดเจนมาก เขาเป็นทุกอย่างให้กับพวกคุณอยู่แล้ว เอาอีกไหมอ่ะ
อ่าได้ครับแดนเซอร์พี่ครับช่วยทำใจรอบนะครับ
แพทริก
เดี๋ยวเราลีลาอีกรอบเลย
ใจเย็น โอ้โห นี่สามชั่วโมงแล้วนะ เอาสักคุ้มเลยนะ
อืม
แพทริกน่ารักเนาะ ชอบไหมล่ะ ถ้าชอบช่วยปรบมือดังๆให้กับผู้จัดของเราหน่อยได้ไหม บริษัทอีเอ็นเทนจำกัดครับ ที่นำพาแพทริกมาเจอพวกเราแล้วผมเชื่อว่าหลังจากนี้ไป มันไม่มีครั้งแรกครั้งเดียวหรอก มันต้องมีอีกเรื่อยๆ เอาอีกปะล่ะ
ได้นะ ได้เลยครับงั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอดู schedule เดือนหน้าด้วย
ภายในปีนี้สัญญาได้ไหม
เฮ้ยพี่ทำแบบนี้เนี่ยผมตอบยากมากเลย
พี่
ได้ครับอุ้ย
พี่เชื่อว่าพี่เชื่อว่าแพทริก
มีภาษาด้วยใช่ไหมเฮ้ยทุกคน
พี่พูดงี้นะ
เดี๋ยว
พี่ละคนหนึ่งที่ตกหลุมรักแพทริกไม่รู้กี่รอบต่อกี่รอบ ไม่ใช่แค่เจ้าประดาวผมว่าหลังจากนี้ไปใครที่ได้เจอคุณเขาจะหลงรักคุณแบบง่ายมาก แล้วผมว่าภายในปีนี้คุณได้กลับมาเมืองไทยแน่นอนเพราะนี่คือบ้านของคุณ
อ๋อ
เชื่อผมเถอะ